ท้องก็เป็นตัวที่สี่
ในท้องนี่ถ้าถ้าติดนี่ก็เป็นตัวที่สี่เนาะ
ถ้าติดครับ ครับ
เจ้าไข่มุก
อ่างใหญ่ๆครับ
อ่างไงเป็นลูกลูกผูก
ลูกตัวผู้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ พาพี่น้องมาพ่อกับ ครับแนะนำตัวเนี่ยพ่อ
ครับพ่ออ้วนบ้านโนนศิลาครับตำบลหนองเขียด
ครับ
อำเภอชุมแพ
จังหวัดขอนแก่น
ครับผม
วันนี้สิเปิดจากตัวพ่อ
เมื่อนี้เปิดโคมหนึ่งครับตัวหนึ่งครับ
ครับ มาเบิ่งตัวแรก ซื้อว่าจังไดพ่อ
เป็นควายดอนครับแม่คำแก้ว
แม่คำแก้ว
อ่างๆนะครับตัวนี้หนาเขาดี
อ่างๆความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับเนี่ย
สูงร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้านี่ครับบ่ถึงร้อยสามสิบดอก แต่มันอ่าง หางดี
ไว้ดอนหางดี
ขี่ได้ครับนี่เด็กน้อยขี่เล่น
โง่เจ
หูครับ อ่างอ่างเลยหางก็สวย หางดก
หางเป็นพวงามงาม เพิ่นได้ลูกจากตัวแล้วพ่อเนี่ย
เขาเปิด เพิ่นได้ลูกสามตัวแล้วครับ
สามตัว
ในท้องก็เป็นตัวที่สี่
ในท้องนี่ถ้าถ้าติดนี่ก็เป็นตัวที่สี่เนาะ
ถ้าติดครับ ครับ
เจ้าไข่มุก ไข่มุกขาว
ครับ
ใส่ไข่มุกขาวไว้
วันที่สามตุลา
สามตุลา
เดือนเครื่องประมาณนี้ครับ
ประมาณเดือนครึ่งไปรุ่นเอา นิ่งไปพ่อ
ปากใหญ่กินหญ้าเก่ง ตาโปนครับ น่าจะเป็นเสื้อสายเพชรอุดรบ่บ่ฮู้เนาะ
ครับมันเป็น
หูเพิ่นก็ฟ้อนล้ำอยู่หน่อยนึง
มันเป็นควายดอน หูควันล้ำดิเต
เป็นควายดอนครับผม
ท้องมันนี่ไปรุ่นเอาพ่อแล้วว่า
อ่างใหญ่ๆครับราคาพอแพงครับเปิดเบาๆ
เปิดไปเท่าไหร่พ่อ
เจ็ดหมื่นห้าพันครับต่อรองได้ครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันต่อรองได้เบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์แปดหก เก้าแปดสามหกห้าสี่แปด
ครับ
เอาไปขี่เล่นครับเนี่ย
หูหลายว่าสั่นพ่อแล้วว่ากินยาดีเพิ่งติ
ครับกินยาเก่ง เพิ่งไปมวนปลามาเมื่อกี้
วันก็งาม พ่อกับแม่ลูกตัวที่สองบัน
ครับผมสวยๆครับมูล่าผสมไทย
เป็นโมล่าผสมไทย
หน้าสวยครับ แต่ว่าอ่องทะเลมีถุงเท่าเริ่มสีขาวแล้ว
ครับ
หน้าเขาดีครับ
สูงเท่าไหร่พ่อ
หน้าสี่ร้อยสามสิบห้าสามสิบหกประมาณนี้เนาะไม่ได้วัดมันย่านตลับเมตร
เพิ่น ซื้อว่าจังไดครับ
ซื้อแม่พลอย
แม่พลอย เป็น โมล่า
ครับมูล่าสายเลือดต่าง เอาไปพัฒนาครับอ่างๆใหญ่ๆลูกได้ประมาณหกเจ็ดเดือนแล้วลูกเพิ่น
ลูกซ้าย
ลูกซ้ายครับ
ลูกซ้ายก็เป็นโมล่าคือกันเนาะแต่ว่าออกไทยแน่แล้วล่ะ
ออกไทยแล้วครับ มีอ่องคอแล้ว
มีอ่อง มีอ่องคอแล้วเป็นลูกซ้าย
สีก็เริ่มสิเป็น สีไทยๆมาแล้ว
พอท่านได้แท้งดังอยู่
ครับนี่สวยครับเอาไปใส่พอใหญ่ๆ
ในท้องนี่เป็นยังไงครับในท้อง
มันมีควายคุ้มฝูงอยู่ครับแต่ว่าบ่แน่ใจว่าท้องบ่
บ่แน่ใจว่าท้องบ่ท้องเนาะ
เลยบ่กล้ารับประกันครับมันเป็นควายคุ้มฝูง มันนี่เพิ่งแยกมาครับจับได้ครับเชื่อง กินหญ้าเก่ง อ่างใหญ่ๆครับ
อ่างไงเป็นลูกลูกผูก
ลูกตัวผู้
ผมนี่สิเปิดไว้หลายปานใดพ่อ
ผมนี่เปิดไว้แสนสามหมื่นครับผมราคา จับต้องได้
แสนสามหมื่น
ครับเอาไปพัฒนาเอา
ราคานี่ต่อรองได้อยู่เนาะ
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
เบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์แปดหก เก้าแปดสาม หกห้าสี่แปดครับ
ครับพ่ออ้วนโทรมาต่อรองกับเราได้
เบื้องหน้าเขาเปิดครับเขางาม ครับสวย
ลูกตัวที่ใดแล้วครับในท้อง
ลูกจับเป็นติดตัวที่สามครับ
ตัวที่สามเนาะ